สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันแบบนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้มีหนึ่งเรื่องเนี่ยที่คนขอมาเยอะพอสมควรนะครับ ทั้งในเพจด้วยแล้วก็เพื่อนๆด้วย ซึ่งเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ไปดู Slam Dunk The Movie First นะครับที่ญี่ปุ่นนะ แล้วก็เขาบอกว่าเฮ้ยพี่มันไม่มีใครมีข้อมูลเรื่อง Slam Dunk ซึ่ง Slam Dunk เนี่ยกำลังจะเข้าไทยนะครับเมเจอร์เนี่ยเอา Slam Dunk เข้ามาฉาย แล้วก็เท่าที่ผมเห็นพวกรุ่นใหญ่ในวงการอินฟูบาสเกตบอลแล้วกัน ก็เขาบอกว่าเขาจะไปดูรอบสื่อกันเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งก็หมายความว่าเดือนนี้น่าจะเข้าโรงที่ไทยแล้วนะครับ แล้วก็อ่ะผมก็ถือว่าโอกาสเนี้ยเป็นโอกาสอันดีแล้วกันที่เราจะไม่ได้ spoil อ่ะเราจะมาเล่าบางอย่าง แล้วก็ชวนทุกคนไปดูเรื่องนี้เนี่ยแหละ ซึ่งหลายคนบอกว่าพี่มันคุ้มไหมมันเหมาะกับการไปดูไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะเล่าโครงสร้างทั้งหมดให้ฟัง แล้วก็จะบอกว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยต้องบอกว่า Slam Dunk เนี่ยมันเป็นการ์ตูนที่เหมือนมันเป็นตำราบาสสำหรับเรานะ เราเนี่ยโตมากับการอ่าน Slam Dunk แล้วก็ Slam Dunk ทำให้เราอยากออกไปเล่นบาสแล้วก็หลาย ๆ อย่างเนี่ยเราได้ความรู้จาก Slam Dunk ไม่ว่าจะเป็นการบล็อกคนการฝึกเลี้ยงบอลอะไรแบบที่สกุลงิมันทำเนี่ยหรือว่าการ layup อะไรเงี้ยโครงสร้างหลาย ๆ อย่าง แล้วก็สิ่งที่อาจารย์สอนในการ์ตูน Slam Dunk เนี่ยหยิบมาอ่านเมื่อไหร่ มันก็เป็นความรู้เรื่องบาสทั้งนั้น แล้วก็บ่อยครั้งเนี่ยก็ชอบจะหยิบมาอ่าน แล้วก็มันก็จะทำให้เราอยากเล่นบาสมากขึ้นนะครับ ซึ่ง เข้าเรื่องนะ Slam Dunk First เรื่องนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากเล่าก็คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยมันเป็นตอนกับซังโนอ่ะอันนี้คือทุกคนในไทยพูดก่อนมันเป็นตอนกับเจอกับเซกโนซังโน ซึ่งมันเป็นเจอกับซังโนจริงครับ แล้วก็ แต่จะบอกว่าการ์ตูนที่เราอ่านมาเป็นร้อยๆรอบเนี่ยตอนเจอกับซังโนเนี่ยเขาไม่ได้เอาทั้งหมดมาทำหนัง เขาเอาบางส่วนมาทำหนัง ต้องพูดงี้ก่อนเขาเอาแค่บางส่วนมาทำหนัง แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือ มันจะเป็นตอนนี้ นี่มันจะอยู่ในสูจิบัตรนี่คุณเห็นไหม นี่คือมิยางิเรียวตะตอนเด็ก มันจะมีภาพตอนมันจะมีพล็อตเรื่องของมิยางิเรียวตะตอนเด็กเนี่ย สอดแทรกกับซังโน มันจะเป็นการเล่าเรื่องมิยางิเรียวตะตอนเด็กผสมกับซังโน สอดแทรกสลับกันอย่างลงตัว ใช้คำนี้ดีกว่าลงตัวมากๆ คือจังหวะเปลี่ยนเรื่องเนี่ยเนียนมากๆ แล้วมันเป็นการเล่าเรื่องเรียวตะในตอนเด็กที่เราไม่เคยดูมาก่อน ซึ่งเรื่องของมิยางิเรียวตะเนี่ยมันไม่มีในการ์ตูนเนี่ยในหนังสือการ์ตูนที่เราอ่านเนี่ยมันไม่เคยมีเลยในมังงะเนี่ยไม่เคยเจอเลยนะครับซึ่งมันไม่ใช่พล็อตเรื่องที่อยู่ในหนังที่เอามาฉาย ผมไม่แน่ใจนะต้องถามแฟนพันธุ์แท้ slamdunk นะว่าเรื่องของเรียวตะที่มันเป็นเรื่องตอนเด็กกับพี่ชายเขาเนี่ยมันเคยถูกฉายเข้าหรือเปล่าเราจะสังเกตได้ว่าหนึ่งภาพที่อาจารย์เอามานำเสนอหนังเรื่องนี้คือภาพที่มันเป็นกำมือชนกันอย่างเงี้ย แล้วมันจะมีปลอกแขนสีแดงตรงเนี้ยแล้วก็มือเด็กหนึ่งอัน ต้องบอกว่าคุณลองเอาภาพนี้ไปสังเกตดูนี่คือภาพการชนมือกันแต่ว่ามิยางิเรียวตะเนี่ยจะใส่2อันเป็นสีแดงกับสีดำอันนี้มันก็เป็นเงื่อนหนึ่งตัวที่อาจารย์ทิ้งไว้เป็นตัวเดินเรื่องในหนังเรื่องนี้นะครับภาพรวมของหนังเนี่ย ผมอยากใช้คำนี้ว่าเขาถามว่ามันเหมาะกับการไปดูไหมคุ้มค่ากับการไปดูหรือเปล่า ต้องบอกอย่างนี้ว่าเราโตมากับมันเราเรียนรู้มากับมันเราอยู่กับมันมา 20-30 ปีซึ่งอาจารย์ทาเคฮิโร่เนี่ยน่าจะอยู่กับหนังเรื่องนี้อยู่กับการ์ตูนเรื่องนี้มากกว่าพวกเราอีกขนาดพวกเราคนธรรมดายังอ่านเป็นร้อยๆรอบเลยถูกไหมซึ่งอาจารย์เนี่ยน่าจะอยู่กับมันแบบมากกว่านั้นอีก แล้วมันทำให้อาจารย์เนี่ยเอาแค่ท่อนซังโนมาเนี่ยเทคโนซังโนมาเนี่ยเอามาเล่าใหม่ ผมใช้คำว่ามันเป็นการ ได้เล่าเรื่องเดิมหนึ่งครั้งในวันที่คุณโตขึ้น ในวันที่คุณเฉียบคมมากขึ้นอาจารย์เนี่ยเขียนหนังสือตอนนี้อาจจะเป็นแบบวัยรุ่นวัยกลางคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่แบบเต็มตัวละเขาก็เอาบางท่อนเนี่ยผมยกตัวอย่างให้อย่างชัดเจนที่สุดนะ อย่างในรอบชิงชนะเลิศเนี่ย มันมีหนึ่งฉากที่อาคางิเนี่ยเจอกับกอริลลากลมบล็อกใช่ไหมเจอกับกอริลลากลมบล็อกแล้วก็จะพยายามจะไป dunk อัดหน้าแล้วล้มลงมาหัวฟาดพื้นอาคางิตอนหัวฟาดพื้นเนี่ยอยู่ดีๆ อุโอซุมิเซนเตอร์ของทีมเรียวนันมานั่งปอกไอหัวไชเท้าอะใส่หัวอาคางิ ซึ่ง ถ้ามองมันเป็นบาสเกตบอลอะเฮ้ย อุโอซุมิคุณเข้ามาในสนามได้ไงวะมันแบบมันไม่เกี่ยวกับเรื่องรอบชิงชนะเลิศเลยอะแม้ว่าไอ้คำสอนเรื่องปาไทอะไรของเขามันจะคมนะแต่ว่าคุณไม่มีสิทธิ์เข้ามาอยู่ในสนามอันเนี้ยถ้าตอนมันเป็นการ์ตูนที่เราอ่านเนี่ยเฮ้ยมันอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเท่ว่ะมันมายังไงวะแล้วมันสอนให้อาคางิกลับมาดีขึ้นแต่ถ้ามันเป็นภาพการแข่งบาสจริงๆอ่ะมันเกิดขึ้นไม่ได้เลยอันเนี้ยมันเหมือนแบบมันเกินอ่ะเรื่องมันเกินอ่ะในหนังเนี่ยก็จะไม่ถูกออกต้องบอกว่าเรื่องรอบชิงทั้งหมดที่เราอ่านกันน่ะ จะมีหลายส่วนที่ไม่อยู่ในหนังเพราะเหมือนอาจารย์เนี่ยเอาทั้งหมดมาปูใหม่แล้วมาคิดว่าอะไรคือเรื่องที่เหมาะสมที่สุดที่จะไปทำเป็นหนัง ถึงคุณจะบอกว่าคุณรู้ตอนจบอยู่แล้วคุณดูเรื่อง slamdunk อ่านมาเป็นร้อยๆรอบอยู่แล้วแต่การเล่าของอาจารย์รอบนี้มันไม่เหมือนเดิมมันมีบางอย่างเปลี่ยนไปมันมีบางอย่างเพิ่มขึ้นแล้วก็เรื่องของมิยางิเรียวตะเนี่ยผมมองว่าเขาฉลาดนะเขาฉลาดมากเพราะว่ามิยางิเรียวตะเนี่ยเป็นผู้เล่นปี2ของทีมถูกไหม ปีหนึ่งเนี่ยจะมีลุคคาวะซากุระงิปี2เป็นเรียวตะปี3เป็นอาคางิกับมิจิ ซึ่งเรียวตะเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางของ2รุ่น มันจะมีมุมมองของรุ่นพี่ปี2ที่เห็นน้องปี1รุ่นพี่ปี2ที่เจอกับรุ่นพี่ที่อย่างอาคางิกับมิยางิเรียวตะ หรือซึ่ง ขอโทษทีมันเป็นรุ่นพี่อย่างมิซึอิซึ่งมันจะมีเรื่องบางเรื่องในช่วงที่เรียวตะอยู่ปีหนึ่งแล้วมันไม่เคยอยู่ในหนังสือการ์ตูนแต่มันถูกเล่าในหนังเรื่องนี้แบบแซมๆออกมาแล้วก็อาจารย์เนี่ยผมว่าอาจารย์เนี่ยโหดมากอาจารย์ผมปรบมือให้อาจารย์เลยพอตอนผมดูจบนะผมคิดว่าอาจารย์เนี่ยสามารถเล่าทั้งหมดได้อย่างแยบยลเล่าเรื่องซังโนแทรกเรื่องเลียวตะแทรกเรื่องนู้นแทรกเรื่องนี้แทรกเรื่องนั้นแล้วแบบ มันดูเพลินอ่ะมันเป็นแบบเส้นเรื่องที่ดูเพลินนะครับแต่ปัญหาของผมเนี่ยมีอย่างเดียว ตอนผมดูไปดูที่ญี่ปุ่นเนี่ยไปดูที่ญี่ปุ่นใช่ไหม เขาจะมีแต่ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ซับญี่ปุ่น ซึ่งตอนที่มันไม่เคยอยู่ในหนังสือการ์ตูนอ่ะผมดูไม่รู้เรื่องผมดูภาพรู้แหละแต่ผมไม่รู้เขาคุยอะไรกันนี่คือหนึ่งสิ่งที่ต่อให้คุณไปดูที่ญี่ปุ่นมาแล้วคุณก็ต้องกลับมาดูที่ไทยเพราะคุณจะยังไม่รู้เรื่องที่เขาคุยกันส่วนไอ้รอบชิงซังโนเนี่ยถ้าคุณเห็นภาพคุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันเขาพูดอะไรกันเพราะคุณดูมาเป็นร้อยๆรอบแล้ว มันก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ผมยังอยากกลับไปดูซ้ำภาพรวมทั้งหมดเนี่ย ผมเรียกว่าผมชอบมันมากๆเลยนะผมดูจบนี่แบบผมลุกขึ้นปรบมือเลยนะตอนที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยมันเข้าฉายชนกับอวตารซึ่ง เรื่อง slamdunk อ่ะคนยังดูเยอะกว่าอวตารจริงอยู่เลยตอนผมไปดูอ่ะคนแม่งยังเต็มโรงอยู่เลยแล้วก็อยากจะบอกว่าตอนที่ไปดูใช่ไหมครับยังมีอีกหลายส่วนเลยอย่างแรกคือคนยุคนี้ชอบดูเรื่องลายเส้นเรื่องภาพนะครับซึ่งอาจารย์เนี่ยได้มีทีมงานมาช่วยอาจารย์อ่ะเขาไป cast ทีมงานมาโดยเฉพาะอ่ะเพื่อมาช่วยเขียนนะครับซึ่งภาพเนี่ยภาพของ slamdunk เรื่องนี้ เฮ้ยผมว่ามันก็ดูเพลินนะมันก็ดูสนุกดีนะครับภาพรวมเนี่ยมีจุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือความใส่ใจรายละเอียด จังหวะแบบจังหวะสมมุติคนเดินในโรงยิมอย่างเงี้ยเสียงเอียดของรองเท้าคนตัวใหญ่น้ำหนักจะแบบเท้าจะหนักนึกออกไหมเท้าจะแบบฟึบคนตัวเล็กก็เท้าก็จะบางกว่าการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยแม้มันจะเป็นการ์ตูนนะแต่ความรู้สึกเราอะเหมือนเรากำลังดูบาสอยู่หนึ่งคู่อาจารย์อะทำให้เราเป็นแบบนั้นได้อันนี้คือความเก่งของอาจารย์นะแล้วก็ ดนตรีประกอบเนี่ยอันนี้ดีมากเหมาะกับการ์ตูนเรื่องนี้มากภาพรวมเนี่ยผมมองว่ายังมีเรื่อง sound เรื่องเสียงที่คุณต้องไปดูในโรงแล้วก็ภาพที่แบบ มันสนุกอ่ะมันเหมือนดูบาสหนึ่งคู่เลยอ่ะแล้วก็บาสอาจารย์เนี่ยในยุคก่อนนะที่เขาเขียน slamdunk เนี่ยมันยังเป็นยุคที่เป็น2ครึ่งอยู่มันอยู่ในยุค 80 90 ปลายๆซึ่ง อาจารย์เอามาเล่าเนี่ยเล่าจนแบบมันคล้ายบาสสมัยใหม่ที่เป็น4 quarter อะแต่มันคือเรื่องเดิมนะแต่ความรู้สึกที่เขาถ่ายทอดออกมามันเหมือนดูบาสอยู่หนึ่งคู่อะ เราว่า ถ้าใครยังตัดสินใจอยู่ว่าจะดูไม่ดูดีซึ่งผมดูที่ญี่ปุ่นเนี่ยตั๋วอยู่ประมาณ350 บาท ผมว่าคุ้มค่านะคุ้มค่ามากอ่ะมันเหมือนเรารออะไรสักอย่างหนึ่งมา 20-30 ปีแล้วเราได้ดูมันจริงๆแล้วมันก็สนุกจริงๆภาพเสียง แล้วก็การเล่าเรื่องลำดับเรื่องแล้วก็มันมีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือมันมีเรื่องที่คุณไม่รู้เยอะมากมันมีประมาณ 20-30% น่ะที่มันเป็นเรื่องใหม่ที่คุณอาจจะไม่เคยอ่านมาก่อนแล้วคุณต้องไปดูเรื่องนี้เท่านั้นอันนี้คือมุมมองทั้งหมดของผมการเล่า slamdunk เรื่องนี้นะผมพยายามหลีกเลี่ยง spoil พยายามจะหยิบบางส่วนมาเล่าว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นและมันเหมาะกับการไปดูไหมส่วนตัวผมเนี่ยก็คือคุณเอาเงินไปเลยคุณเหมาะกับการไปดูมากๆแล้วเดี๋ยวถ้าเข้าไทยเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูซับไทยเพิ่มไม่รู้ว่าจะเป็นภาคหรือจะเป็นซับก็จะไปดูเพิ่มเพราะจะได้รู้ข้อมูลส่วนที่ขาดหายไปเอาละใครรอเรื่องรีวิว slamdunk ก็จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณร้าน Bash Baller ด้วยนะครับที่ส่งเสื้อ slamdunk มาให้นะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลามีคำถามอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกันมีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับสวัสดีครับ